โฆษณา
ร้าน Roblox Shop TH บริการเติม Robux rate 5 และยังรับฟาร์ม map Blox Fruits อีกด้วย ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยจ้า
สวัสดีครับผมวันนี้เราก็อยู่ใน map Stand Upright Rebooted นะครับผมถ้าใครเห็น map ก็น่าจะรู้แล้วนะหรือหน้าปกคลิปก็น่าจะรู้แล้วนะครับต้องบอกก่อนนะครับว่า map แบบเนี้ยเหมือนเขาเรียกว่าไงจะบอกเป็นแรงบันดาลใจไหมอันนี้พิกไม่แน่ใจนะแต่เท่าที่รู้มาคือเหมือนทุกอย่างนะครับผมที่เป็น Stand Upright ก็คือถ้าเทียบกับ map อื่นๆนะครับที่มีการเอาแบบไปรีเมคทำหรืออะไรต่างๆนานานะครับก็พี่คิดว่า map นี้น่าจะดีที่สุดนะครับเท่าที่เคยทำมาแล้วนะครับนี่คือเหมือน Stand Upright ที่สุดแล้วนะครับแล้วก็มีระบบที่ต่อสู้หรืออะไรต่างๆนานาเนี่ยที่เหมือน Stand Upright มากที่สุดแล้วนะครับผมซึ่งถ้าจะให้เปรียบก็พวกแบบ Project Upright มั้งหรือไม่ก็พวก Stand Up เนาะที่เคยมีก่อนหน้าเนี่ยนะครับผมไอ้พวกนั้นจะมีระบบการต่อสู้ที่ค่อนข้างแบบ delay หรือ ping หรือ bug อะไรมั่งแล้วแต่รอบนะครับหรือแบบแทง arrow ไปไม่มีนั่นมีนี่ก็แล้วแต่รอบนะแต่เกมนี้นะครับเหมือนจะไม่มีปัญหาเรื่องพวกนี้เลยนะครับนี่คือแบบ Stand Upright จริงๆนะครับเหมือนเป๊ะๆเลยนะครับเท่าที่พี่ลองเล่นมาเนี่ยคือแบบไม่มีจุดไหนที่ แบบ ไม่ใช่ Stand Upright อะอย่างนี้ดีกว่านะครับผมแต่ก็ต้องบอกก่อนนะครับก็คือเกมนี้ในปัจจุบันเนี่ยมีให้แค่ tester กับยูทูบเบอร์เท่านั้นนะครับที่จะสามารถเข้าไปเล่นได้นะซึ่งส่วนตัวเนี่ยก็ใช้ยศยูทูบเบอร์เนี่ยเข้าไปนะครับแต่ถ้าใครอยากจะเป็น tester ปัจจุบันเนี่ยเขาจะมีพวกแบบอีเวนต์นะครับใน Discord น้องๆก็สามารถ เข้าไปเล่นได้นะครับเดี๋ยวพี่จะแปะลิงก์ Discord เกมเนี่ยไว้ให้นะครับผมอยู่ข้างล่างนะลองกดเข้าไปแล้วก็ มาดูกันมากันเอาเองแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวเรามา test ให้ดูกันดีกว่าว่ามีระบบอะไรมั่งและมีหน้าตาอะไรที่มันเปลี่ยนไปบ้างนะครับอย่างแรกเลยนะครับก็ อาจจะมีบางสิ่งหายไปนิดๆหน่อยๆนะครับไม่เยอะมากพวกแบบหน้าต่างตรงนี้นะครับพวกจี dungeon อะไรประมาณนี้อาจจะหายไปบ้าง แต่อย่างอื่นเนี่ยอยู่ครบนะครับเช่นแบบเนี่ยเห็นไหมมีโอกาสบอกนะครับว่าตัวละคร นี้ ปัก arrow อันนี้ได้เท่าไหร่อัตรานี่มีตัวละครที่สามารถอีโวขึ้นไปได้นะมีอะไรบ้างนะครับพวก Over Heaven เนี่ยในปัจจุบันก็ยังทำได้อยู่นะสำหรับแบบนี้นะทำได้เลยนะครับผมแล้วก็เห็นมีคนทำเต็มไปหมดเลยนะครับแล้วก็มีพวกนิสัยครับหรืออะไรต่างๆนานานะก็ทำได้อยู่เช่นเดียวกันนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะ ส่วน arrow เนี่ยก็ drop เหมือนเดิมเลยนะครับจุดเดิมทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับเห็นไหมโลกงโลกาแล้วก็ของนะครับก็เหมือนเดิมครับคือออกเข้าใหม่ก็ยังอยู่ในตัวนะครับแต่จะเหมือนจะจำกัดไว้นะครับต่อคนเนี่ยจะอยู่ได้ไม่เกิน500ชิ้นนะ ก็เหมือนจะกันแบบ bug หรืออะไรประมาณเนี่ยนะครับพวก quest นะครับก็ยังสามารถทำได้ตามปกติเนาะ เดี๋ยวเรามา test quest กันให้ดูดีกว่าว่าเป็นยังไงมั่งนะ ซึ่งมันก็ มันก็ไม่มี bug นะเท่าที่ลองเดี๋ยวพี่ขอเก็บไปโลกก่อนเดี๋ยวไม่มีธนูปักเล่น <laughs> ก็ขออภัยนิดนึงนะฮะอันนี้เราก็แบบสำรวจให้ดูด้วยนะครับผมอันนี้ก็จะมีเช้ากลางวัน ไม่ใช่เช้ากลางวันก็มีตามเวลานะครับเช้าแล้วก็กลางคืนนะเดี๋ยวเรามา test quest กันดีกว่านะครับ quest เนี่ยเราสามารถกดตรงที่เมนูแล้วก็กดตัว K เนี่ยเช็คได้นะครับแล้วก็กดรับโดยการกด E นะครับแล้วก็รับ quest เพื่อน้องๆไม่ได้เข้ามาเล่นนะเราจำไม่ได้นะครับผม เราก็จะมีขึ้น quest มานะครับเราก็สามารถกดเช็คได้ตรงนี้หรือกดตัว K ก็ได้นะครับนี้บอกให้ฆ่า5ตัวตัวนี้นะครับเราก็ฆ่า5ตัวเลยซึ่งฆ่าแต่ละรอบเนี่ยเราก็จะได้ EXP อยู่แล้วใช่ไหมเห็นไหม EXP ขึ้นอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าเราทำ quest เสร็จปุ๊บเราก็ต้องไปรับ quest เหมือน NPC เกมอื่นๆนะครับ ก็ไม่ได้ต่างกันโจะ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ เราขอเล่นนิดนึงนะ จึ๊บจึ๊บครบอย่างเราเช็คก่อน ครบแล้วนะครับพอครบแล้วเนี่ย quest มันจะเป็นอย่างเงี้ยนะครับให้เรา มาส่ง quest ที่ตัวที่เรารับนั่นเองนะครับผม แล้วเดี๋ยวดู EP นะครับการเงินจะขึ้นไหมปุ๊บเห็นไหมขึ้นแล้วนะครับผมก็ประมาณนี้ quest เนี่ยคือไม่มีข้อบกพร่องนะเท่าที่ลองเล่นนะครับผมก็เพิ่งจะมาเล่นได้ไม่นานอ่ะพอเวลยังน้อยเห็นไหม ต่อมานะครับก็อาจจะมีแบบ dungeon นะถ้าได้ยินเสียงคนอื่นไม่ต้องแปลกใจนะครับผมพอดีพี่อยู่ในห้องข้างล่างนะ ก็จะเนี่ยมี dungeon นะครับก็จะอยู่ตรงประมาณเนี้ยนะพี่คิดว่าน่าจะ dungeon นะเพราะว่า เวลยังไม่ถึงก็เลยไม่สามารถ test ได้เดี๋ยวเวลถึงแล้วจะมาลองให้นะครับอันนี้ก็จะเป็น quest ต่อไปนะครับผมเวล10นะ ก็จะเป็นเหมือนเดิมหมดเลยนะครับจุดแต่ละจุดแต่ละอย่างนะครับผม ต่อมานะครับก็พูดถึงเรื่องนี้นิดนึงนะครับผมก็คือเมนูเนี่ยหลายคนเนี่ยเขาอาจจะยังจำได้หรือยังจำไม่ได้นะก็คือเรื่อง stat นะครับก็จะมีบอกประมาณนี้ว่าstat the world เนี่ยมี เขาเรียกค่าสถานะมันเนี่ยว่า เป็นระดับไหนนะครับซึ่งมันก็จะมีอยู่ตรงหน้าต่างตรงนู้นเนาะว่ามันจะมีระดับ legend ระดับนั้นระดับนี้ว่ากันไปนะครับแล้วก็จะมีแบบ tier ของ stand นะครับ stand tier ของ stand ก็คือแบบเหมือนโอกาสที่มันแบบเป็นระดับที่ดีอะนะอันนี้ถ้าพี่จำไม่ผิดนะโอเคนะครับก็จะมีแบบ B B C D อะไรเงี้ยมันก็จะบวก stat เหมือน เรียกเกมอะไรนะAnime Fighter คล้ายๆกันแต่อันนี้มัน buff ขึ้นไม่ได้นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมคล้ายๆกันซึ่ง ระบบนี้มันมีมาก่อนเนาะแต่อย่างว่านะครับไม่ได้เล่นนานแล้วเราลืมนะ <laughs> ต่อมานะครับก็จะมีพวก อัพนะครับผมก็คือ player นะครับก็คืออัพตัวเรานะครับก็จะมีอัพแบบพวกเลือดพวกอะไรเงี้ยพวกวิ่งนะครับส่วนตัวเนี่ยอัพวิ่งไว้วิ่งเร็วขึ้นจริงพอสมควรนะถ้าน้องเข้ามาใหม่อย่างเงี้ยนะครับผม แล้วมาเล่นเงี้ยนะครับแล้วแบบกด control วิ่งเงี้ยจะแบบวิ่งช้ามากนะครับผมแต่พอน้องอัพ stat ปุ๊บมันจะวิ่งเร็วนะครับผมอะไรประมาณเนี้ยต่อมานะครับก็จะเป็นพวกอัพ stat stand นะครับผมก็จะมีบวกอันนี้บวกหยุดเวลานะครับอันนี้ก็บวก damage อะไรก็ว่ากันไปนะอันนี้ปามีด cooldown เร็วขึ้นอะไรประมาณเนี้ยนะครับผมซึ่งก็ถ้าใครเคยเล่นก็จะรู้อยู่แล้วนะ ก็ใช้ได้หมดเลยนะเดี๋ยวพี่ลองให้ดูก็ได้นะครับผมสมมติเดี๋ยวปาตัว C ก่อน จึ๊บ มันไม่บอกเป็น V แฮะแต่ดูนะ ดูความเร็วของมันนะครับผม ประมาณนี้นะ เราลองอัพสักหน่อยนะครับ1 hit 1 hit มีแต้มพอไหมเนี่ยโอเคพอดีเป๊ะเลย2เดี๋ยวเราลองปาอีกรอบหนึ่ง จึ๊บ เห็นไหมมันจะเร็วขึ้นนิดเดียว <laughs> แต่ก็ถือว่าเร็วขึ้นนะก็ประมาณนี้นะครับอาจจะไม่ค่อยเห็นผลมากนะครับช่วงแรกๆต้องอัพแบบ max เวลเยอะๆก่อน นะครับส่วนร้านค้าเนี่ยก็ยังอยู่ตรงนี้นะเหมือนเดิมนะครับผมแต่เวลต้องถึงก่อนนะเวล15ก่อนนะครับผม ต่อมานะครับมันก็จะมีพวก stand เนาะไม่ใช่สิที่เก็บ stand เนาะเดี๋ยวเราพาไปดูกันดีกว่าว่าเป็นยังไงนะ เดี๋ยวเราใช้วิชานินจาก่อน เอาเชี่ยหยุด <laughs> กดผิดไม่ได้เล่นนานต้องกดแบบ x 4 x x x กระโดด นี่แล้วก็มี H ป่ะ H หรือ F วะ F F ที่แบบtime skip นะแบบ บิงบิงบิงเอา อันนี้ก็กดคุยนะครับอันนี้ก็เป็น น่าจะเป็นเจ้าของ แบบนี้นะครับผมในปัจจุบันนะสำหรับแบบนี้นะไม่ใช่แบบ Stand Upright เป็นแบบนี้นะ ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็เข้าไปปุ๊บก็จะมี NPC ที่เอาไว้แบบ trade stand เนาะไม่ใช่ trade สิ เก็บ stand <laughs> นี่ก็กดรับไปปุ๊บ กดครั้งแรกมันจะไม่ค่อยติดนะบางครั้งนะครับอาจจะ delay มั่งหรืออะไรมั่งนะครับอาจจะมีแค่ตรงนี้ที่ delay นิดหน่อยนะครับ ซึ่งถ้าพี่จำผิด Stand Upright หลักก็มีนะอันเนี้ยมี delay มั่งนะครับผมแล้วแต่รอบ แต่บางครั้งอันนี้ก็แล้วแต่รอบเหมือนกันนะครับส่วนตัวละครหรือ NPC ต่างๆเนี่ยก็อยู่ที่เดิมหมดเลยนะพี่ไม่เห็นตัวไหนมันเปลี่ยนนะครับผมเนี่ยตัวโจทาโร่นะครับผม อันนี้ก็ ลืมชื่อแล้วลืมชื่อหมดเลยนะฮะไม่ได้เล่นนานมากก็อยู่แถวนี้กันหมดนะครับผม ซึ่งส่วนตัวเนี่ยก็คิดว่าถ้าแบบไม่ได้เปิดเนี่ยก็น่าจะมีการกลับมาเล่นกันเยอะพอสมควรนะครับผมเพราะมันไม่ได้แตกต่างอะไรจากคำว่า Stand Upright ก่อนหน้านี้เลยนี่เห็นไหม เราต่อยเนี่ยไม่มี delay เลยนะครับผมแต่ถ้า lag ไม่ต้องแปลกใจนะครับปรับภาพสุดครับผมขออนุญาตปรับภาพหนึ่ง เห็นไหมหาย lag นี่ หาย lag ละเดี๋ยวรัวหมัดรัวหมัดทุบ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 นี่ คือกดปุ๊บเนี่ยทำ damage ทันทีนะครับเหมือนที่ Stand Upright เคยทำอะหมัดออกปุ๊บคือ damage เกิดปั๊บ ไม่เหมือนบางแบบที่แบบอาจจะมีนิดนึงอันนี้เดี๋ยวพี่หาว่าพี่ไปแซมแบบคนอื่นเองนะ <laughs> ไม่เอานะอ่ะจุบ โอเคก็ตามสภาพนะครับผมก็ประมาณนี้เนาะส่วนตัวก็ถือว่าโอเคอยู่นะ ก็ถ้ากลับมาเปิดเนี่ยในเร็ววัยเนี่ยนะครับผมก็อาจจะดีนะครับผมแต่ก็อีกสักพักหนึ่งแล้วกันนะครับพี่รู้สึกว่าเกมเนี่ยน่าจะเปิดช่วงมิถุนายนนะเปิดให้ลองเล่นนะแต่ก็ไม่รู้ว่าจะมีการเลื่อนหรือเปล่านะแต่เท่าที่ลองเห็นเนี่ยก็คือมีการแก้บั๊กแก้อะไรนั่นแก้นี่ตลอดนะครับผมเดี๋ยวเราก็รอดูกันว่าเราจะได้กลับมาเล่นกันไหมนะแต่ถ้าได้กลับมาเล่นเนี่ย ก็น่าจะสนุกนะ พี่ก็อยากให้มีระบบตี้ขึ้นมาเหมือนกันนะเดี๋ยวก็รอดูในอนาคตละกันนะเพราะว่าอันนี้ก็อัปเดตค่อนข้างเร็วอยู่พอสมควรนะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวไว้ก็โอกาสหน้านะครับ อยากให้ทำอะไรนะครับ ผมก็บอกกันไว้ได้นะ เดี๋ยวจะมาลองเล่นกันดูนะครับ หรือไม่ก็อาจจะมีไลฟ์เล่นกันแบบขำๆนะครับ ผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ คลิปนี้ไปละบายครับผม